สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาพบกับ โค้ชคนเดิมนะคะ สุมาลีบุญชัย วันนี้ก็ หายไปหลายวันนะคะ ก็กลับมาก็ดีใจที่ได้มาเจอ เอฟ ซี ทุกท่านอีกนะคะ ก็วันนี้ก็ แอดมินก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็คือเอิ่ม มีข่าวดีมาบอกนะคะ ก็แอดมินได้ นัดที่ ทางออนไลน์เนาะ เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ ไอ้ตัวที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือแอดมินได้ของโมเดอร์นานะคะ วัคซีนตัวเนี้ย ในข่าวที่ประเทศไทยเขาบอกว่าโมเดอร์นาเนี่ย มีส่วนที่จะช่วย คุ้มกัน ของ ทางสายเชื้อทางสายพันธุ์ของแอฟริกานะคะ แอดมินก็ถือว่าโชคดีมากที่ได้ วัคซีนตัวนี้มานะคะ ก็ วันเสาร์ที่สาม วันเสาร์ที่สาม เอ่อ มิถุนายนนะคะ ก็ได้นัดไว้ตอนเจ็ด ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาของประเทศเยอรมนีนะคะ ก็คือประเทศเยอรมนีก็จะมีคนฉีด วัคซีนของ ไฟเซอร์ แล้วก็โมเดอร์นากันเยอะมากเลยนะคะ ส่วนมากก็ไฟเซอร์เนี่ยก็คือหมอประจำบ้านประจำตัวของตัวเองเนี่ยเขาก็จะ เอ่อเลือกคนที่เอ่อเอ่ออายุเหมาะสมแล้วก็เอ่อตามกฎหมายตามขั้นตอนที่เขาแจ้งมาว่าต้องคนอายุขนาดนี้ระดับนี้อย่างนี้อย่างนี้ตามขั้นตอนว่าให้ไปฉีดก่อนนะคะ แล้วก็บุคคลที่ทำงานบุคคลที่เอิ่ม มีโรคประจำตัวนะคะ เช่น เช่นโรคเอ่อภูมิแพ้หอบหืดนะคะ ก็ทางหมอบ้านเขาก็ ก็จะให้ไปลงชื่อเตรียมฉีด อันนี้ก็แล้วแต่คนที่ว่าอยากจะฉีดหรือไม่ฉีดนะคะ แต่แอดมินก็โทรไปที่หมอบ้าน ซึ่ง ก็ เต็มนะคะ ของหมอบ้านแอดมินก็จะได้นัดอีกทีก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ แอดมินก็เลยไม่รอ ก็เลยเอ่อตัดสินใจลงไปใน ออนไลน์นะคะ ลงไป นัดในออนไลน์ ไปนัดล่วงหน้าเลย ก็คือ นัดแรกๆก็เอ่อง่ายมากค่ะ เข้าออนไลน์กดหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด อะไรนี่แหละ กดเข้าไปนะคะ เป็น เป็น Hotmail นะคะ ก็เข้าไปทำ เข้า เข้าไปนะคะ ก็ไปจองตารางวันฉีด ก็มีสิทธิ์เข้าก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ แต่แอดมินเลือกที่จะรอเวลาไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ เพราะว่าแอดมินก็กลัวเนาะ แต่ตราบใดที่เราได้ทำทะเบียนไว้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ก็คือเราได้ฉีดแน่นอน ก็มีหลายคนที่บอกว่าไม่กล้าฉีดยังรออยู่นะคะ ยังรออยู่ คือ คือตัดสินใจอะค่ะ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราฉีดท้ายๆก็ได้ เพราะเราหนึ่ง เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เดินทางนะ ขึ้นเครื่องบินไปไหน ก็คือเราต้องดูอาชีพเราด้วยว่าเราเดินทางไปไหนไหม แต่ถ้าเราคิดว่าเออเราอยู่ในท้องไร่ท้องนายังไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะ เราสามารถที่จะฉีดเป็นคนสุดท้ายก็ได้ ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเรามีโรคประจำตัวมีอะไร ก็ อยากให้ชะลอดูก่อนนะคะ ก็คือเป็นคนท้ายๆเนี่ยมันได้เปรียบนะคะ คนที่ฉีดก่อนๆเนี่ยก็คือก็เหมือนหนูลองยาเนาะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าปกติก็ วัคซีนแต่ละตัวเนี่ยเขาทดลองมาเป็น ห้า ปี สิบ ปีนะคะ แต่ว่าวัคซีนตัวเนี้ย เราแทบไม่ได้ทดลองเลยนะคะ ก็คือทดลองนิดๆหน่อยๆเอง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าคนอื่นๆเขาฉีดแล้วเขาอยู่ได้ เพราะเขามีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เขาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย คนที่แอดมินรู้จัก เพื่อนๆที่แอดมินรู้จัก ก็ไม่เห็นมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงนะคะ ก็คือแอดมินอยากแนะนำว่าก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน หนึ่ง นอนให้เต็มตื่นนะคะ นอนหลับให้ ให้ ให้เยอะๆ พักผ่อนให้เยอะๆ บ้านเราก็เรียกเนาะ พักผ่อนให้เยอะๆ ก่อนที่เราจะไปฉีด เอ่อ วัคซีนเนี่ย สองสาม วันล่วงหน้าเนี่ย ดูแลสุขภาพให้มากๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่มีอาการหลังฉีดก็คือ หนึ่ง พักผ่อนให้เต็มที่ อย่านอนดึกนะคะ สี่ทุ่มเนี่ยควรจะนอนได้แล้วนะคะ ตื่นเช้ามาปกติออกกำลังกายนิดหน่อยเพื่อให้ร่างกายเราจะได้ เอ่อ แข็งแรงนะคะ ล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย คือร่างกายเราจะได้แบบมีภูมิคุ้มกันนะคะ สุขภาพแข็งแรง ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สอง เอิ่ม ก่อนที่จะไปฉีดนะคะ ตอนเช้าก็คือทานอาหารให้อิ่มครบห้าหมู่ ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าเวลาเราดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารอิ่มเนี่ย เคยเห็นไหมคะ เวลาเราไปไหนตอนเช้าแล้วท้องว่างนะคะ หรือว่าดื่มเหล้าอ่ะ ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าเราท้องว่างเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเรา เมาเร็วมากเลย เหมือนเราเดินทางตอนเช้าเนี่ย เรารู้สึกเหมือนเมารถ เพราะว่าท้องเราว่างแล้วเราไปเดินทางนะคะ ก็ขอให้ทุกคน เอ่อ เอ่อ นึกถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ทานอาหารให้ ให้อิ่ม แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ น้ำเนี่ยไปช่วยให้ร่างกายปรับสมดุล แล้วก็ เอ่อ เจือจาง นะคะ ส่วนทั้งเลือดทั้งอะไรนะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ ร่างกายเรามีคุณภาพที่ ดีแล้วก็เอ่อระบบไหลเวียนเดินไปสะดวก มีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้เต็มที่นะคะ ก็คือออกกำลังกาย พักผ่อนให้เต็มที่ ทานอาหารก่อน นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปฉีดวัคซีน ก็ฝากให้ทุกคนเอาเคล็ดนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็เราอาจจะไม่แพ้วัคซีนเลยก็ได้ อาจจะเจ็บนิดนึงนะคะ สุดท้ายมาก็ทุกคนก็ต้องฉีดนะคะ นะคะ ก็ขอให้เอาเคล็ดลับของแอดมินไปใช้ ขอให้ทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เอ่อ รักษาภัย รักษาตัวให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้พ้นจาก เอ่อ เอ่อ อะไร อะไรอันตรายหลายๆอย่างเนาะ ก็ ก็เป็นอย่างนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนศึกษาก่อนที่จะฉีดวัคซีนว่าตัวไหนเหมาะกับเรานะคะ เรามีสิทธิ์เลือก ก็ขอให้มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน